วันนี้คุณตาเอาเงินมาบริจาคเพื่อจุดประสงค์อะไรครับ
คือเราผ่าตัดเราไป
อ๋อมาทำห้องผ่าตัด ครับผมแล้ววันนี้นำเงินมาบริจาคเท่าไหร่ครับ
จำนวนที่เรานับกันได้ห้าพันห้า ห้าพันหกร้อยสี่สิบสามบาทยี่สิบห้าสตางค์ครับ
ครับผม แล้วโอกาสหน้านี้จะมาช่วยโรงพยาบาลสร้างอะไรอีกครับ
แล้วแต่คุณหมอเลยใช่ไหม
อยากจะสร้างศูนย์หัวใจ
แล้วแต่คุณหมอเลย
ครับผม
ผมทำไม่ถูกก็ไม่รู้เขาทำอะไรกัน
ครับ
ให้คุณหมอจัดการเองเลย
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณคุณตาในนามของโรงพยาบาลด้วยครับ
มีนาต้องถาม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เริ่มครับ
สวัสดีครับผมนายแพทย์สวรรค์กาญจนะนะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะฮะวันนี้นี่ก็คุณตาบุญลาภเกตวารีนะฮะอยู่บ้านนาที่ชุมพรเนี่ยก็ได้มาทำบุญกับเราอีกครั้งนี้เนี่ยคุณตามาเป็นครั้งที่สร้างเนี่ยที่สร้างอ่าครั้งแรกเนี่ยคุณตามาเมื่อวันที่แปดมีนาคมนะฮะท่านทุกคนก็คงประทับใจนะคุณตามาถึงเจ้าผู้จุเทเลี่ยนเลยตอนนั้นนับได้ห้าแปดห้า ตอนนั้นเอาไปซื้อหวยไม่ถูก
ไม่ถูก
คุณตาก็มาครั้งที่สองมาที่ห้องคลอดเมื่อเที่ยงวันที่สิบแปดมีนาคมนะคุณตาบอกว่าก็ต้องการเห็นอะไรที่เป็นรูปธรรม รูปธรรมร่วมด้วยช่วยกันของคุณจิ๋มคุณนรุมนพี่ต่อย คุณจุ๋มนะ พี่นิพาก็เป็นที่สำเร็จมีอาจารย์นิพานนภัทรอดีตผอ.ให้เงินมา เก้าหมื่น บาทในนามของชมรมจุฬาสองสี่เก้าเก้าวิทยาศาสตร์ก็ได้ซื้อเตียงสมประสงค์วันนี้คุณลุงมาไม่บอกใครอีก
ไม่บอกใคร
มาถึงก็ มาที่ห้องผ่าตัดนะฮะก็ทำบุญกับเราวันนี้เดี๋ยวเอาไปซื้อหวยอีก
มาซื้อหวยบอก
ห้าหกสี่สามจุดสองห้านะฮะนั่นเองแล้วเนี่ยเราเองก็คงต้องขออนุญาตขอบคุณคุณตาแทนชาวชุมพรชาวไทยทั่วประเทศนะฮะที่ได้ รักและศรัทธาในกระทรวงสาธารณสุขของเรานะวันนี้เนี่ยคุณตาทำเนี่ยไม่ใช่เป็นเพียงเฉพาะโรงพยาบาลชุมพรเท่านั้นอยากแสดงให้เห็นว่าเมื่อถ้าเราทำงานจริงทำงานเพื่อประชาชนก็ยังมีประชาชนที่เห็นพร้อมที่จะให้กำลังใจและก็ทำอะไรที่เป็นรูปธรรม เงินจำนวนเงินไม่เท่ากับจิตใจที่คุณตานั่นให้พวกเราก็ต้องขอขอบคุณคุณตาไว้ในโอกาสนี้นะครับ
นำผู้ในการโอเค
นะครับค้างไว้ก่อนเอามองกล้อง
ค่ะ